สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้นะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมแจ้งวัฒนะเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้คือภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์ ส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่เช้านี้นะครับ กับลูกค้าที่อยู่แถว ทองหล่อแถวพระรามสี่นะครับ กับ คันนี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับ กับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีเทาแลมโบนะครับ คันนี้ก็คือเป็นรถอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งสีที่ ค่อนข้างสวยนะครับ การตกแต่งก็ตามที่ลูกค้าต้องการอยู่แล้วนะครับ เคสนี้ก็เดี๋ยวผม ถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ พอดีลูกค้ากำลัง ลงแอปพลิเคชันของ อีซูซุ นะครับ รถใหม่ป้ายแดงก็คือทุกคันต้องลงแอปพลิเคชันของ อีซูซุ นะครับ เพื่อเวลาเข้าศูนย์อ่าเวลาลูกค้าจะเดินทางไปต่างจังหวัดสามารถเข้าศูนย์ได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวลูกค้า ทำเอกสารเสร็จก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้ส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับ สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ความต้องการค่อนข้างเยอะครับกับ รุ่นนี้กับสีนี้ฮะกับสีเทาแลมโบกับรถเกรด แอล ดี เอ นะครับตอนนี้เกรด แอล ดี เอ ก็ถือว่าเป็นเกรดที่ท็อปสุดสำหรับรุ่นแค็ปเตี้ยนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีรุ่นเกรด Z นะครับแต่โมเดล สองพันยี่สิบสาม นี้เกรด Z จะไม่มีผลิตแล้วนะครับก็คือสูงสุดอยู่ที่เกรด แอล ดี เอ รุ่นนี้นะครับการตกแต่งคันนี้ก็คือจัดให้ตามโปรโมชั่นนะฮะสำหรับโปรโมชั่นที่ลูกค้า ได้รับ แล้วก็ลูกค้าเลือกโปรนี้ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมเนาะสำหรับโปรนี้ที่ลูกค้าเลือกก็คือโปรเน้นใช้งานนะครับโปรเน้นใช้งานหลักๆก็คือ ตามนี้เลยครับ เริ่มต้นด้วย ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็คือติดตั้งเป็นโช้คอัพ คันนี้ก็คือติดตั้งเป็นโช้คอัพกระบอกสีน้ำเงินให้นะครับก็ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน แล้วก็สวยด้วยแล้วก็ผู้หญิงเปิดได้ผู้หญิงผู้ชายเปิดได้นะครับเพราะค่อนข้างจะสะดวกสบายในการใช้งานนี่ฮะแบบนี้ สำหรับล้อคันนี้นะครับคันนี้ก็คือใส่ล้อ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ คันนี้ก็คือเป็นล้ออ่าเวลนะครับงานของ เอฟ วัน นะครับ ก็ค่อนข้างสวยอีกหนึ่งลายนะครับในตระกูลของเวลนะฮะแบบนี้ คันนี้ก็คือรัดด้วยยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า นะครับกดหน้าลงมา สอง นิ้วนะครับคันนี้ ก็สวยครับเต็มซุ้มพอดีนะครับสำหรับล้อ เก้าครึ่งแบบนี้นะครับ ส่วนล้อหลังก็คือใส่เท่ากันนะครับ สองสี่ห้า สี่สิบห้า กับขนาดความกว้างของล้ออยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่งเท่ากันนะครับ หรือว่า เก้าจุดห้า นิ้ว ด้านหลังก็คือโหลดลงมาอยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ นี่คือทรงของรถคันนี้ฮะ หน้า สอง นิ้วหลัง สาม นิ้ว ก็สวยมากนะครับ กับสีเทาแบบนี้นะครับ สีเทาเป็นสีสามมิติอยู่แล้วครับ เวลาลูกค้าออกแดดก็จะเป็นอีกสีหนึ่งอยู่แล้ว อยู่ในที่ร่มที่มืดก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ส่วนคันนี้ไม่มีการถอดกันชนหลังใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าลูกค้าเอาไว้ใช้งานนะครับ เวลาขึ้นลง แล้วก็มีกระบะไลเนอร์นะครับ ที่ใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆ ใส่ของบรรทุกของนะครับ สำหรับเน้นใช้งานจริงๆนะครับ นี่ นี่เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับ ที่ค่อนข้างสวยนะครับ สำหรับสีเทาแลมโบแบบนี้นะครับ นี่ นี่สำหรับคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มนะครับ ฟิล์มก็คือเป็นฟิล์มดำนะครับ ด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ที่ความชอบเนาะ สายตาของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านในสำหรับโปรนี้นะครับ ก็ทุกอย่างเดิมหมดจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลต่างๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่มาก็คือเป็นอุปกรณ์เดิมๆทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้ก็พร้อมส่งมอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามชมนะฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ กับ LDA สีเทาแลมโบคันนี้ครับผมเดี๋ยวเชิญทางนี้ได้ครับ ก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ถ่ายรูปส่งมอบฮะ รถสวยๆก็ถ่ายรูปกับรถสวยๆหน่อยนะฮะสำหรับลูกค้านะครับ เวลาโดนแดดเห็นไหมจะเป็นอีกสีหนึ่งแล้ว สีมันจะเปลี่ยนนะ สีนี้ไม่เป็นสีแบบสามสามมิติอ่ะ เนี่ย เวลาออกมาข้างนอกจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็สวยนะ
นี่ขอจอดไว้ก่อนนะพอดีจะออกประมาณเก้าโมงเก้าโมง
อ๋อได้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 ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์เช้านี้ครับ กับ ลูกค้ากับ เอฟ ซี ครับที่ ติดตามมานะครับจริงๆลูกค้าเคสนี้ก็คือลูกค้าทำอาชีพช่างเสริมสวยนะครับอยู่แถวทองหล่อนะครับแล้วก็พักอยู่แถวพระรามสี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าไว้วางใจนะครับ ทำเรื่องเพราะลูกค้าติดตามผมมาในช่องทาง YouTube กับ Facebook นะครับลูกค้ามั่นใจ ลูกค้ามั่นใจผมก็เต็มที่อยู่แล้วครับในการบริการนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับขอให้ลูกค้ามั่นใจที่ จะทำเรื่องนะฮะผมก็ support ให้ลูกค้าเต็มที่อยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ พบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะฮะว่าผมจะไปส่งมอบรถที่ไหนแล้วก็นำรถรุ่นไหนมารีวิวแล้วก็แต่งสวยๆให้สำหรับลูกค้านะครับก็คอยติดตามชมได้เลยนะครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ